ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติในรอบ 16 ทีม การแข่งขันระหว่างทีมปราจีนบุรี และยโสธรกำลังเข้มข้นคู่ขี้สูสีกันมากๆเลยทีเดียว จากเดิมที่ยโสธรเป็นฝ่ายนำกลับกลายมาเป็นปราจีนบุรีพลิกสถานการณ์ขึ้นมานำแทนแม่ยโสธรก็ยอมซะที่ไหน พยายามขึ้นมาตีเสมอจนได้ และวันนี้ทั้งสองทีมก็ยังคงต้องประลองกันอยู่ไปชมกันเลย
2-3 คะแนน 3-3 คะแน
โอ้โหนะ
น ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ชาญยุทธตัดหางจิ้งจอกของวงการเป่ายิงฉุบ
ครับผม
ตอนนี้ล้มโตหัวหน้าฝั่งยโสธรได้อีกฮะ โอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าตอนนี้ปราจีนบุรีเนี่ยเบรกเกมเสิร์ฟ4ตารวดเลยนะชาญยุทธทำมา4แต้มนะครับ
เสมอเท่ากับชนะค่ะ
เอาละฮะ และแผนการรบของยโสธรยอดเยี่ยมครับตามมาเป็น4-5 คะแนน แตะครึ่งทางเช่นกันและเสมอกันที่5-5 คะแนน
เกมกลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่ง
ตามสถิติเดิมยโสธรชนะสมุทรสงครามด้วยคะแนน
ครับ
10-5 และถ้าจะเป็นอย่างนั้นอีกครั้งแปลว่าหลังจากนี้ปราจีนบุรีอาจจะไม่ได้แต้มเลย
อ้าวแล้วครั้งก่อนผมก็10-4ไม่เห็นพูดเลย
ก็ตอนนี้เกมเป็นของเขา
เกมเขากำลังสวยอะป๋า
ต้องให้เครดิตของเขา
กำลังมา
ต้องบอกด้วยว่าผม10-4
ฮะแต่ถ้าแพ้รถที่ซอยโพแก้ว
พร้อมกับรถบ้านแกด้วย ตามกันไป
เอาละตอนนี้เกมของยโสธรเช่นเคยครับ
เชิญครับ
เอาคุณยุทธนาค่ะคุณสว
มาพี่ ท่านยุทธนา กลับมาทวงความมั่นใจอีกครั้งนะฮะสำหรับท่านยุทธนา
ท่านสวยุทธนานะ โอ้โห เอาละตอนนี้ปราจีนว่ายังไงล่ะฮะ
ครับ คุณยุทธนาทีนี้ผมจะเอาหวานๆหน่อยคุณสิรินาถ
ศิริราชเนี่ยนะโอ้โห
หวานหวาน
เมื่อกี้แพ้ผมไปแล้ว
เอาละ โอ้
แพ้ไปแล้วทีนี้
ไม่กลัวเลย มาล้างแค้น
ฮะ
เพราะว่าไม่แน่ใจตัวเองเกิดมาชาติหนึ่งยังไม่แน่ใจตัวเองกูจะไปทางไหนดี
มาล้างแค้น
อันนี้เป็น
อะไรฮะ
แห่งวงการเป่ายิงฉุบ
โอ้โหคนนี้ก็ตั้งฉายา
จะตบปาก
นะก็ตั้งฉายาอยู่ได้
คุณตั้งชื่อน้องหน้าหวาดเสียวแกเนี่ย
เอาละฮะเพราะฉะนั้นลองมาดูครับแต้มที่6จะเป็นของทีมไหน
ครับ
ตอนนี้ศักดิ์และสิทธิ์พอๆกันเลยนะ
ถูกต้อง
ตัวช่วยของปราจีนยังอยู่ครบนะฮะเหลืออีก4แต้มใช้ไม่ได้แล้วนะฮะอาวุธหนักงัดกันออกมากรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่อยู่แล้วครับผม
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
ดูฮะ ยโสธรจะออกนำอีกครั้งได้หรือเปล่า
ตอนนี้เข้าสู่ครึ่งหลังแล้วนะครับ
เป็นแต้มที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับเพราะว่าใครที่ได้คะแนนนี้ไปก็เข้าใกล้รอบ8ทีมสุดท้ายเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับ เสียวอะเสียว
ไป
โอ้โห
นะครับ ฟาวนะครับ
สับขาหลอก
แม่สงสัยคุณยุทธนาครับแกจะกดดันที่จะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของผู้ชนะไว้โอ้เพราะว่าถ้าขืนปล่อยให้คุณสิรินาถล้างแค้นได้สำเร็จนี่เรียกว่าเขินตายแหละ
พร้อมกันอ่ะเริ่มใหม่ครับ
กรรมการไม่ให้ผ่านนะครับเอามือไม่พร้อมกันครับ
ขอไปอยู่สักนิดนึง
เตรียม
ครับ
แม่แต้มยิ่งสูงนี่ความกดดันก็สูงตามไปด้วยนะครับเลยมีการพลาดพลั้งกันบ้างนะฮะ พลาดแบบนี้ยังพอไหวแต่ถ้าพลาดแล้วเสียแต้มแล้วก็แย่เลย
ไป
โอ้ เอาแล้ว แม่ โอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
นี่
โอ้โหเอาละ ในวงการปล่อยฉุบ
โอ้โหฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
ครับ
โอ้โหนั่นไงครับ คุณสิรินาถครับเธอแก้แค้นได้อย่างที่เธอประกาศไว้จริงๆออกกรรไกรมาตัดกระดาษของคุณยุทธนาฉับเข้าให้นั่น
ไม่กลัวเลย มาล้างแค้น มาล้างแค้น
ปราจีนขึ้นนำครับ6-5 คะแนน ต้องบอกว่านี่เป็น2จังหวัดที่เกมคู่ขี้สูสีนะ
ครับผม
ผมว่าต้องได้เห็น9-9 แน่ๆ
โอ้โหฮะ
เอาละฮะและ
ผมว่าเห็นแค่9กับแค่7อะไรแค่นี้มันประมาณนั้นเต็มที่แล้วนะผม
M9 นะ
อ๋อใช่แก9เว้ย
เดี๋ยว เกมนี้เป็นของปราจีนครับ
ครับก็ใช่เป็นของปราจีนไงแสดงจะให้ผมเลือกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
คุณสิรินาถดีกว่า
เอาแล้วมา
หลังจากเขานำโชคมาให้ทีมเรา
เสนอตัวออกมาเลยนะฮะแห่งวงการ
ฮะใช้ตัวซ้ำเลยนะ
เดี๋ยวเลิกก็เจอกันข้างหลัง
เจอข้างหลังนะ แจกกันคนละเล่มเจอข้างหลัง
โอ้มีดเหรอฮะ
หนังสือฮะ กัน มาดูวิยะโสธรจะว่ายังไง
มาฮะส่งใครมาดีฮะเทรนเนอร์เอ็ม
ไหนๆนั่นเล็กก็ให้ฉายามาแล้วอ่ะ
ครับ
เป่ากับเอ็มดีกว่าเป่ากับสาวเนี่ยมา
ขอมาลองรับอารมณ์คนนี้เอง
โอ้โห
แล้วจะเป็นการรังแกกันหรือเปล่า
อันนั้นแน่ เดี๋ยวนะเผื่อพื้นที่ไว้ให้อายบ้าง
ไม่ต้องกลัว
ไม่แน่ไม่นอน
ไม่ต้องกลัวเขาจะคิดว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กหรอกเพราะเด็กคนนี้ตกกระบาลผู้ใหญ่มาหลายคนแล้ว
เอาไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวน้องเอ็มแพ้โอเคค่ะ
เดี๋ยว
เอายังเหรอ
เดี๋ยวนะ มี stage ว่างสัก3 คนไหมฮะ
ทำอะไรฮะ
ลากทอมไป คนนี้หน่อย
บ้าเลย
โอเคเพราะนั้นมาดูครับว่ายโสธรจะตีเสมอเป็น
มา
6-6 ได้หรือไม่เพราะว่าเทรนเนอร์บัญชาการรบออกหน้าเองเลย
ใช่ครับ
หรือปลาจีนจะขึ้นเป็น 7-5 กรรมการ
ประจำที่ครับ
ตัวช่วยยังเหลืออยู่นะครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้องใช้ครับผม
ใช้ไหมครับ
ยังไม่ใช้ค่ะ
มันไม่ใช้นะครับคุณขันเตรียม รอสัญญาณ
น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะในรอบนี้ดูเทรนเนอร์เอ็มจะไม่ค่อยฮอตเหมือนรอบแรกครับแหมคะแนนจะเป็น6-6 หรือว่า5-7 กันละเนี่ย โอ้ย
ไป เสมอ
เอาแล้วเอาละฮะ
ยังกินกันไม่ลงนะฮะ
คุณสิรินาถออกมารอบนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ชนะไปหนึ่งตอนนี้ก็เสมอไปหนึ่งเช่นกัน โอ้โห เดี๋ยวมาดูซิว่ายกต่อไป เขาจะจัดการเทรนเนอร์เอ็มอย่างไร และเทรนเนอร์เอ็มจะสามารถส่งเขากลับไปนั่งยาวแบบเดิมหรือเปล่า โอ้โหลุ้นกันครับ
โอเค ไปต่อเลยนะ อย่าลืมตัวช่วยเสมอถือว่าชนะของปลาจีนยังมีนะครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่เอาอีกครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับคุณขันเตรียม
ไปกันต่อครับ
รอสัญญาณ
น่าสนใจจริงๆครับคู่นี้ขนาดเทรนเนอร์ของทีมยโสธรอย่างคุณเอ็มลงมาเล่นเอง คุณสิรินาถยังยันเสมอไว้ได้ แล้วคะแนนต่อไปจะเป็นของทีมใดละเนี่ย โอ้โหพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อ
ที่เราจะพอถึงบันไดที่ 9 มันก็จะตกลงมาอีกลงเหว
เดี๋ยว
จิ้งจอกส่งจิ้งจอกมาคม
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติครับ ในช่วงที่แล้วเทรนเนอร์เอ็มจากยโสธรส่งคุณยุทธนาขึ้นมา ส่วนเทรนเนอร์เทพโพงาม ก็ส่งคุณศิรินาถมาเพื่อให้โอกาสได้ล้างตา แล้วก็ทำสำเร็จด้วยครับ ร้อนไปถึงเทรนเนอร์เอ็มต้องอาสาลงมาแข่งเอง เพื่อล้างอายให้กับทีมนั่นเอง แต่คุณศิรินาถก็ยังยันเสมอไว้ได้ ยกต่อไปนี้ผลจะเป็นอย่างไรไปชมกัน
กินกันไม่ลงนะฮะ
โอเค ไปต่อเลยนะ อย่าลืมตัวช่วยเสมอถือว่าชนะของปลาจีนยังมีนะครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่เอาอีกครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับคุณขันเตรียม
ไปกันต่อครับ
รอสัญญาณ ไป เสมอ
เสมอกัน2 ครั้งแล้ว
โอ้โหงั้นไม่ลงงั้นไม่ลง
เอาละ
โอ้โห ยังยืนยันที่จะออกอาวุธเดิมกันทั้งคู่ครับแหมรักเดียวใจเดียวกันจริงๆคู่เนี้ย
เอาละผมย้ำอีกทีว่าปลาจีนยังมีตัวช่วยเสมอถือว่าชนะอยู่นะครับ
ครับผม
แต่เราไม่
และในสถิติของเราเคยเสมอกันติดต่อ6 ครั้ง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่
ไม่ใช้นะครับ
ครับไม่ใช้ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
เอาละฮะมาดูในรอบนี้นะจะมีใครตัดสินใจเปลี่ยนอาวุธหรือเปล่า
รอสัญญาณ ไป เสมอ
เอาดันมาใจตรงกันซะอีกครับแม่การเสมอกันถึง3ครั้งแบบนี้ทำให้ทั้งคู่รู้สึกกดดันอย่างแน่นอนแบบนี้ใครจะได้คะแนนไปแล้วเนี่ยโอ้ลุ้นมีแต่ลุ้นนะมีแต่ลุ้น
โอ้น่าเสียดายโอกาสของปลาจีนนะฮะ
ครับผม
ตัวช่วยเสมอถือว่าชนะยังมีอยู่นะฮะและนี่คือการเสมอกันครั้งที่3
ฮะ โดยทั้งคู่ตัดสินใจเปลี่ยนอาวุธพร้อมกันทั้งคู่นะฮะเสมอกันที่กรรไกร
อย่าลืมนะฮะเรามีสถิติเสมอกัน6 ครั้งนะฮะตัดสินใจดีๆนะฮะเสมอถือว่าชนะมีประโยชน์นะฮะ
อย่าลืมว่าตัวช่วยสร้างความได้เปรียบให้กับการแข่งขันนะฮะ
หรือจะตัดอาวุธคู่ต่อสู้ก็ได้นะฮะยโสธรสามารถใช้ได้อยู่นะฮะมาหมดเวลานะฮะกรรมการ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ผมว่าใช้ดีกว่าครับเพราะว่ามันออกมาบ่อยเหลือเกิน
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
เสมอชนะครับ
เดี๋ยวครับถามฝั่งนี้ก่อนใช้ไหมครับไม่ใช้นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เสมอชนะครับ
ใช้เสมอเท่ากับชนะนะครับ
ถ้าตานี้เสมอเป็นครั้งที่4ปราจีนบุรีจะได้แต้มนะครับเพราะนั้นยโสธรคุณออกผลเสมอไม่ได้นะครับ
โอ้โหตั้ง3ผลออกมา
คุณขันเตรียม
เอาละฮะ
คราวนี้มันไม่ออกกันละ มันออกมาเบื่อแล้ว3ผลแล้ว
เจอตัวช่วยแบบนี้ครับเทรนเนอร์เอ็มก็กดดันแล้วสิเนี่ยค้อนก็ออกแล้วกรรไกรก็ออกแล้วเหลือแต่กระดาษครับแล้วมันจะไปเข้าทางเขาไหมล่ะเนี่ย
ไป
โอ้โห
โอ้โห สรุปว่าแพ้ครับงานนี้แต่ลำบากใจแทนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าออกกระดาษมันก็ต้องแพ้อีกเช่นกัน เพราะว่าเสมอถือว่าชนะนั่นเอง น่าเห็นใจจริงๆครับ แต่ที่น่าเห็นใจกว่าก็คือรอบนี้เทรนเนอร์เอ็มแข่งถึง 3 ครั้งด้วยกัน เก็บได้เพียงแต้มเดียวเองอะเหนื่อย
ต้องบอกเลยฮะ ว่าแห่งวงการเป่ายิงฉุบเขามาจริงๆ
ครับผม
โอ้โห ใช้ตัวช่วยเสมอถือว่าชนะนะฮะแต่ก็ชนะได้ด้วยการออกอาวุธนะครับ
ฮะ ครับ
นำแล้วฮะ7-5 คะแนน
อีก3 ขั้นบันไดเท่านั้นเอง
ตอนนี้ อีก 3คะแนนจริงๆ
ที่เราจะพอถึงบันไดที่9มันก็จะตกลงมาอีกตรงเหว
เดี๋ยว แต่ไม่แน่ ยโสธรตามแล้วแค่2แต้มเท่านั้นเอง
ไม่ได้เกิดความกลัวอะไรทั้งนั้นไม่มีการเกรงอะไรทั้งนั้นเลย
ยโสธรฮะรูปเกมยังถือว่าหนักใจหรือยังฮะ
ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ขวัญและกำลังใจน้อยลง
ครับ
ดีครับ
แต่ตอนนี้เกมยังเป็นของปราจีนบุรีครับ
ครับผม ปราจีนบุรีเอาอยู่เหรอแน่ใจนะแสดงเขาดูดวงกันมาแล้วล่ะครับ
มาครับโอ้โห
ส่งมาอีกแล้วล่ะฮะ
คุณสิรินาถ สิรินาถ บอกแล้วอย่าดังดังแล้วออกบ่อยอย่างเงี้ย
ฝันของสิรินาถนี่นะฮะมีอยู่2 อย่าง
คืออะไรครับนะ
อย่างแรกคือคว้า1 ล้านมาเพื่อจังหวัด
ครับ
อีกหนึ่งฝัน
อย่างที่ 2คือยืนด้วยตัวเองได้สักครั้งหนึ่ง
ว่าเหรอใครจะอยากทำอย่างนั้น
ไม่
อยากแทงตาแกว่ะ
เอาละตอนนี้ยโสธรว่ายังไงฮะ
ครับผมส่งใครมาดีฮะ
เอา จิ้งจอกส่งจิ้งจอกมาคม
มาส่งพี่นพรัตน์ มือปราบ
เดี๋ยว แหมใจเย็นนี่เราเอา
มีอาชีพเสริมรับแก้ทอมซ่อมดี้คืนสตรีสู่สังคม
จิ้งจอกเลยจะมาทอมนะ
ครับผม
โอเคเอาละเรามาดูกัน ยโสธรปล่อยให้ปราจีนขึ้นเป็น8-5ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่ามันแหมข้าวด้วยคาบดอกมากและยโสธรยังมีตัวช่วยที่มีประโยชน์อยู่นะฮะปราจีนบุรีก็เช่นกันครับกรรมการ
ครับ ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้องอีกแล้วครับ
ไม่ใช้ครับใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรครับ
ตัดอาวุธค่ะ
ตัดอะไรครับ
ตัดกันใช้เอากรรไกรออกค่ะ
นี
ตัดกรรไกร่ห้ามออกกรรไกรนะครับ
ตัดกรรไกรออกฮะ
ฮะถ้าออกกรรไกรบ้านป่าเทศจะ ติดอยู่นะ
แต่มาข้อแม้คุณเยอะเหลือเกิน
พูดจนจะเป็นจริงอยู่แล้วเนี่ย
เท่านั้นครับค้อนกับกระดาษเท่านั้น
ไม่เป็นไรผมขายแล้ว
ใครละ
ขายไปแล้ว
เท่านั้น
ฮะ
ครับผม
คุณขันเตรียม
ถ้าเผลอออกกรรไกรโดนปรับแต้มเลยนะฮะ
ครับผมฝั่งปาจีนตอนนี้ออกได้แค่ค้อนกับกระดาษเท่านั้นนะฮะ
รอสัญญาณ
จิ้งจอกจะขย่ำเหยื่อเหมือนอย่างที่เทรนเนอร์ของทีมฝากความหวังไว้หรือไม่โอ้โหมาดูกันครับ
ไป
ค้อนมาแล้
โอ้โห ถึงแม้ว่าการลงสนามของเทรนเนอร์เอ็มจะได้คะแนนน้อยไปในรอบนี้ก็ตาม แต่มันสมองของเธอนี่ยังเจ๋งอยู่นะจะบอกให้ ส่งจิ้งจอกลงมาจัดการคุณสิรินาถอยู่หมัดเลยอ่ะอะบู ไอ้หมาป่า
อะไรครับนะ
ในวงการไปฉุบถึงกับ เราไปยืนเงียบๆ
ไม่ดีเหมือนกันจะได้ไม่ออกสักทีนึงไงเพราะออกมาบ่อย
ทำลายขวัญและกำลังใจไปเลย
ตอนนี้นะฮะตามก็อยู่แต้มเดียวครับยโสธรไล่มา6-7 คะแนน
กลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่ง
เอาตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมผมเชื่อว่านี่เข้าโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
แยกย้ายกลับมาพร้อมแผนเจ๋งๆประชุมแผนครับ
เชิญครับ
ละแม่สูสี
สูสีเดี๋ยวให้พี่จอยขึ้น
ให้คุณจอยขึ้นนะ
พี่จอยขึ้นแล้วเรายังไม่ต้องใช้
โอ้ยตัวช่วยเราเก็บไว้ก่อนแล้ว
เก็บไว้ก่อน
นี่เขายังไม่ได้ออก
ให้พี่จอย
นี่เราเก็บไว้ไม้ตายไง
เก็บไว้ไม้ตาย
ของเราในสุด
ป๋านะ
ป๋าปิด
ปิดฉากทำการแสดง
โอ้โห
ปิดฉากเขา
โอ้ย
เดี๋ยวเขานี่กลับบ้านเอาข้าวเหนียวกลับบ้านเลย
เฮ้ยบ้านเราก็กินข้าวเหนียวเหมือนกัน
นี่เหรอ
คนข้าวเหนียวไปเหมือนกัน
เขานำเรามาเยอะเราตีขนาดนี้แล้วเขาท้อแล้ว
มันไม่ได้นะเราไม่ต้องท้อถึงจะยังไงก็ไม่เสียใจปราจีน
ใช่ออกกระดาษอย่างเดียวเลยไม่ออกอย่างอื่น
ถ้าเขาตัดค้อน
เขาตัดอะไรก็เอาเลือกอันที่เขาเพราะว่าเขาเหลือช้อยนั้น
ถ้าเขาตัดแบบถ้าเขาตัดแบบ ถ้าตัดแบบ ออกแต่อย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นไปเลยอย่างเดียวนะ
ใช่กรณีที่เขาตัดอะไร
เข้าใจ
เราต้องเอาที่มันแพ้
เอาอย่างสิถ้าเขาเลือกกันไปสองคนนี้ไปเล่น สบายเนาะ
เลือกสองคนนี้หลักไปเล่นเพราะว่าถ้าสมมติ
มันต้องขึ้นไปแล้วมันต้องขึ้นไปแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้
คิดว่าเอาหวานนั่นแหละหรือจะติ๊กขึ้นไปก่อนจะติ๊กไป
เอาสองคนนี่แหละ
ยโสธร
แผนของทีมปราจีนบุรีคือการวางตัวคุณพัทิลาเป็นผู้เล่นโดยที่จะเก็บตัวช่วยไว้ก่อนและแถมยังวางแผนล่วงหน้าให้เทรนเนอร์เทพโพงามเป็นคนปิดเกมเหมือนที่ผ่านมาในรอบที่แล้วโอ้โหคิดได้อะทีมยโสธรถกกันถึงเรื่องตัวช่วยตัดอาวุธครับแหมว่าถ้าถูกตัดแล้วเนี่ยควรจะออกอะไรดีแล้วก็ยังวางตัวจ่าเอกสุทธิชัยและคุณนพรัตน์เป็นผู้เล่นหลักอีกต่างหากแม่สุดยอดในการต่อสู้ที่คู่ขี้สูสีนี้ครับแหมแผนการนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวแล้วแผนการของใครที่จะสามารถสยบคู่ต่อสู้ลงได้ต้องติดตามกันในช่วงหน้าแล้วล่ะครับ
สองครั้งเนี่ยโอ้โหมันจะมาลบ แต่ที่ระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยผมคิดว่าเอาผมไม่ได้หรอกฮะ
เหมือนกระต่ายกระเต่าอ่ะเราค่อยๆเดินไปตามเขาไปเดี๋ยวสักพักลงหนีไปถึงก้าวเลย เอ็มก็ยังชอบเขาอยู่นะครับ
ผม
ก็จะเอาจิ้งจอกมา
ยังมั่นใจคุณชาญยุทธอยู่แน่นอน
โอ้โหเอาละฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติกับรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ ในช่วงที่แล้วเทรนเนอร์เอ็มจากยโสธรปะทะกับคุณศิรินาถจากปราจีนบุรี ผลก็คือเสมอกันถึง 3 ยกจนในที่สุด คุณศิรินาถก็สามารถคว่ำเทรนเนอร์เอ็มลงได้ แต่ก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับคุณนพรัตน์ที่มาพร้อมตัวช่วยตัดอาวุธนั่นเอง แต่ทีมปราจีนบุรีก็ยังมีคะแนนนำอยู่7-6 คะแนน และในตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้ประชุมแผนกันเรียบร้อยแล้ว ทีมใดจะสามารถนำกลยุทธ์มาใช้ได้ดีกว่ากัน โอ้ยไปชมกันเลย
มาเชิญครับ
ปราจีนบุรีนำอยู่7คะแนน
ครับผม
อีก3คะแนนเพื่อผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย
ถูกต้อง
ครับ
ยโสธรตามอยู่1คะแนนเท่านั้นมี6คะแนน ตอนนี้หน้าเกมบอกอะไรไม่ได้ทั้งนั้นป๋า
ก็คือระหว่างสองเลยกว่าคุณจะทันผมแนะนำผมคุณต้องใช้ ระยะทางถึง2 ครั้งด้วยกันนะ ที่จะนำผมได้ผมถึงบอกแล้วว่าไอ้2 ครั้งเนี่ยโอ้โหมันจะมาลบ ที่ระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยผมคิดว่าเอาผมไม่ได้หรอกฮะ
โอ้โห
ยาก
อย่างนั้นนะฮะ
ฮะยโสธรมองยังไงครับ
เอ็มก็ปล่อยให้ฝ่ายนั้นเขาดีใจไปก่อนไง
ครับผม
เหมือนกระต่ายกระเต่าอ่ะเราค่อยๆเดินไปตามเขาไปเดี๋ยวสักพักลงนี่ไปถึงก้าวเลย
นี่
ตอนนี้เกมเป็นของยโสธรนะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กมันเข้าใจตอบ
เกมยังเป็นของยโสธรนะฮะเพราะเมื่อกี้จิ้งจอกของวงการบอลฉุบแจ้งเกิดละ
ครับผม
มาเลยครับ
ส่งใครมาดีฮะยโสธร
เอ็มก็ยังชอบเขาอยู่นะ
ครับผม
ก็จะเอาจิ้งจอกมา
มาฮะพี่นพรัตน์ ถือว่าเป็นดาวเด่นในวงการเลยนะฮะ นี่เขามีแฟนคลับมาด้วยนะฮะเป็นดาวเด่นในวงการ
ส่วนของข้างผมเนี่ยครับผมยังมั่นใจคุณชาญยุทธอยู่แน่นอน
โอ้โหเอาละฮะ
คนนี้ต้องเจอคนนี้ฮะ
นี่ดูครับ ส่งมา7 ครั้ง
ชาญยุทธผู้ที่ตัดหางจิ้งจอกไปเมื่อสักครู่นะฮะจิ้งจอกหางงอกมาแล้วอาจจะถูกตัดใหม่หรือเปล่า
ดูฮะ
ตอนนี้ตัดหูแล้วตอนนี้
จิ้งจอกแสดงสีหน้าไม่ยี่หละเลยนะฮะ
ยโสธรต้องการ1คะแนนเพื่อตีเสมอนะครับในขณะที่ปราจีนต้องหนีออกไปให้ไกลอีก ทั้งสองทีมยังเหลือตัวช่วยนะครับปราจีนบุรีคุณอยู่ที่แต้ม7คะแนนและอีก2แต้มคุณใช้ตัวช่วยไม่ได้แล้วนะฮะอาวุธหนักขอให้งัดออกมาให้เป็นประโยชน์กรรมการ
ครับ ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับผม
ไม่ใช่ครับใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้นะครับ ผู้แข่งขันเตรียม
เอาละ
ดูศึกแห่งการล้างแค้นนะครับ
แม่ทั้งสองคนนี้ครับลงแข่งไปแล้ว3ครั้งทำได้คนละ2แต้มเหมือนกันแต่คุณชาญยุทธสามารถเอาชนะคุณนพรัตน์มาได้แต้มนี้จึงสำคัญว่าจะเป็นการย้ำแค้นหรือว่าล้างตากันแน่โอ้ย
ไป
โอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณนพรัตน์จากยโสธรสามารถแก้มือได้สำเร็จครับ เย้ หลังจากที่เคยพ่ายแพ้ให้กับคุณชาญยุทธแถมยังทำคะแนนให้ทีมตีเสมอได้อีกด้วยอสุดยอดอสุดยอด
มาแล้วฮะ เขามาอีกครั้งแล้วจิ้งจอกแห่งยโสธร
โอ้โห
ผมว่าแหมเป็นศึกที่อะไรสูสี
ครับ
มันอย่างนี้มัน
เข้มข้นมาก
ไม่ถือว่านพรัตน์นี่ร้างตาชาญยุทธนะได้หางคืนนะ
แลกกันหมัดต่อหมัดเลยนะฮะ
แต่นี่กลายเป็นจิ้งจกสองหางแล้ว
ยิงสองหางแล้วนะฮะและตอนนี้บอกเลยว่า เป็นสองจังหวัดที่น่าจับตามองที่สุดเลยฮะเสมอที่7-7 คะแนน
เกมเริ่มเข้มข้นแล้วนะหลังจาก
คู่นี้สูสีจริงๆครับเดาไม่ออกเลยว่าทีมใดจะคว้าตั๋วรอบ8ทีมไปครองแบบนี้ต้องลุ้นกันสุดตัวในตอนหน้าแล้วนะครับกองเชียร์ทั้งสองทีมพลาดไม่ได้ด้วยละโอ้โหในเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ16ทีมสุดท้ายจะเสียงสูงทำไม
ในขณะที่
ฟังเอาไว้ อย่าให้ลุงได้อีกแต้มหนึ่งนะแกใช้ตัดอาวุธคู่ต่อสู้ครับ
ตัดอะไรครับ
ตัดกระดาษครับ
ตัดกระดาษห้ามออกกระดาษนะครับ
อย่างที่ผมทำนายไว้นะฮะคู่นี้อาจจะต้องได้เห็น9-9
คุณเป็นหมอมาจากไหนคุณเป็นหมอดูมาจากไหน
ไม่ใช่สิ
กับดวงค่ะ
กลับดวงแพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้นะครับ